สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดประชุมผู้ประกอบการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ ชี้แจงเพิ่มเติมมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองค่ะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองถ่ายทำรายการโทรทัศน์ เน้นปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองถ่ายละครโทรทัศน์ณ เอ ซี ที สตูดิโอ ตำบลบางคูวัด อำเภอปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ณ บริษัท Workpoint Entertainment ตำบลบางพูน อำเภอปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีเพื่อตรวจติดตามการปฏิบัติงานตามมาตรการและเน้นย้ำการดำเนินกิจการตามข้อกำหนดและมาตรการอย่างเคร่งครัด และเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์และวีดิทัศน์ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมจึงจัดการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจมาตรการผ่อนปรนการดำเนินกิจการด้านภาพยนตร์และวีดิทัศน์เพิ่มเติมให้กับสมาคมผู้บริหารการผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศ สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์และสื่อโทรทัศน์กว่า สี่สิบ หน่วยงานเข้าร่วมรับฟังค่ะ โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ชี้แจงให้ความรู้ ภาพรวมมาตรการผ่อนปรนการดำเนินกิจการด้านภาพยนตร์และวีดิทัศน์ และนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมให้ความรู้เรื่องมาตรการด้านสาธารณสุข นอกจากนี้นะคะก็มีการชี้แจงการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อให้ผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์วีดิทัศน์และโทรทัศน์ สามารถลงทะเบียนได้อย่างถูกต้องค่ะ เพื่อจะได้ติดตามและประเมินผลต่อไป หลังจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมจะเร่งจัดทำคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนกิจกรรมและกิจการเพื่อป้องกันขออภัยค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับกิจการถ่ายภาพยนตร์และวีดิทัศน์จะมอบให้กับผู้ประกอบการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวต่อไปค่ะ
เราเราจำกัดอยู่แล้ว เพราะว่าใน stage หนึ่งเนี้ยเราจะ